ครับนะครับก็สวัสดีนะครับพี่ๆทุกท่านนะครับก็สวัสดีผู้ชมทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมคลิปนี้นะครับ คลิปนี้นะครับก็จะเป็นคลิปแนวทางนะครับแนวทาง สำหรับช่องชีวิตติดหวยนะครับก็ตามที่บอกไว้นะครับว่าวันนี้ จะมาลงนะครับช่วงเย็นช่วงค่ำๆแบบนี้นะครับก็จะมาลง หวยไทยนะครับหวยไทยงวดประจำวันที่ สิบเจ็ดกุมภาพันธ์นะครับ สำหรับ งวดที่แล้วนะครับก็ยังไม่ได้ลงนะครับก็มาลงงวดนี้เป็นงวดแรกนะสำหรับหวยไทยนะครับเพราะว่าก็เพิ่งกลับมานะครับ สำหรับงวดที่แล้วนะครับมาดูงวดที่แล้วกันก่อนนะครับ งวดที่แล้วนะครับก็ตามที่บอกนะว่า สูตรนะครับสูตรที่เล่นมานะครับก็จะเป็นสูตรนี้เลยนะครับงวดที่แล้วนะครับจะได้ สามและสี่นะครับตัวเด่นนะครับแล้วก็
Okay.
ตัว เอามาจับคู่นะครับก็จะได้ตามนี้นะครับ แล้วก็จะได้ตัว วินนะครับประมาณนี้นะครับ ก็สำหรับ ใครชอบตัวไหนนะครับก็สามารถเลือกได้เลยนะครับเดี๋ยวผมก็จะให้เป็นตัวเด่นสองตัวนะครับ ก็พี่ๆก็สามารถนำไปคนดูก็เอาไป จับนะครับหรือเอาไปรูดเอาไปวิ่งแล้วแต่ชอบนะครับจับว่าชอบตัวไหนนะครับสำหรับผมนะครับงวดที่แล้วนะครับก็ ผมชอบเลขสามนะครับพอดีนะครับก็เอามาวินนะครับ วิน ก็จะได้สามศูนย์แตกงวดที่แล้วนะครับสำหรับ ผลนะครับผลงวดที่แล้วนะครับที่ผมลองทำนะครับก็จะได้สามศูนย์นะครับงวดที่แล้ว ก็คลิปทุกคลิปนะครับก็เป็นเพียงแค่แนวทางนะครับไม่ต้อง จริงจังมากนะครับก็เอาไปเปรียบเทียบกับเจ้าอื่นดูหรือคนอื่นดูก็ได้นะครับคนดังๆก็ลองเอาไปเทียบดูได้นะครับ มานะครับมาดูกันนะครับว่างวดนี้นะครับงวดประจำวันที่สิบเจ็ดกุมภาพันธ์นะครับวันนี้จะได้ตัวไหนนะครับ งวดประจำวันที่สิบเจ็ดกุมภาพันธ์นะครับงวดนี้ ไทยสิบเจ็ดนะครับ สิบเจ็ดเดือนสองหกห้า มาดูกันนะครับรับชมไปพร้อมกันนะครับว่าจะได้ตัวไหนสำหรับหวยไทยนะครับหวยไทยสำหรับงวดนี้นะครับ ตัว คิดมาให้แล้วนะครับก็ ตัวจับคู่นะครับจะได้เก้า ศูนย์ หนึ่ง สองแล้วก็สามนะครับ เก้า ศูนย์ หนึ่ง สอง สามนะครับเป็นตัว วินนะครับ เอาตัวเด่นมาจับนะครับ เหมือนหวยไทยหวยลาวเลยนะครับ ก็จะได้ตัวเด่นแล้วก็ตัวจับคู่แล้วเดี๋ยวก็จะวินให้นะครับ ส่วนตัวเด่นนะครับ ประจำหวยไทยงวดประจำวันที่สิบเจ็ดนะครับ งวดนี้นะครับจะได้ตัวเด่นสองตัวนะครับ ตัวเด่นสองตัวงวดงวดนี้นะครับ ผมชอบนะครับเจ็ดนะครับ แล้วก็ แปดนะครับ คิดว่าหวยไทย นะประเทศเรานะครับ คิดว่าจะต้องมีนะครับ เจ็ดและแปดนะครับ ส่วนตัวเด่นนะครับ ตัวเด่นเจ็ดกับแปดนี้นะครับ ก็ลองไปเลือก ไปเล่นกันดูนะครับ แต่ผมมองว่านะครับ เอาแบบความรู้สึกก็ เจ็ดนะครับ ตอนแรกๆเจ็ดมาบ่อยมากนะครับ ก็ห่างหายไปนะครับ แล้วสูตรนะครับ สมมุติว่างวดที่แล้วนะครับ ผมได้สามกับสี่นะครับ มันชอบออกตัวแรกนะครับ ตัวแรกอ่ะเอมันจะมีสิทธิ์มาบ่อยกว่าตัวสองนะครับ แต่ก็ ไม่ได้บอกว่า ฟันธง ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรืออะไรนะครับ ก็ แล้วแต่ความชอบนะครับ แต่สำหรับผมนะครับ ผมงวดนี้ผมก็จะเล่นเลขเจ็ดนะครับ ใครชอบเหมือนกันนะครับ ก็คอมเมนต์มาได้นะครับ หรือเอาไปเสี่ยงนะครับ ไม่ต้อง หนักมากก็ได้นะครับ หรือใคร ใครชอบจริงๆ หรือตรงกับที่ขอที่ได้มาก็จัดเลยนะครับ ส่วนตัวจับคู่นะครับ ได้เจ็ดเก้าครับ เจ็ดศูนย์ เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสอง แล้วก็ เจ็ดสามนะครับ ส่วนหลักแปดนะครับ แปดเก้านะครับ แปดศูนย์ แปดหนึ่ง แปดสองนะครับ แล้วก็ แปดสามนะครับ ตัวนี้แปดสามนะครับ สำหรับ หวยนะครับที่คิดได้ที่มีที่เราเอามาลงนะครับ มันก็จะมี ส่วนมากเลยนะครับ สำหรับสูตรผมนะครับ เอาลองเอาไปนะครับ พอจะเอาไปเล่นอย่างเงี้ยครับ มันก็จะมีที่จะอั้น ตรงตัวอั้นอะไรอย่างงี้นะครับ แบบงวดที่แล้วนะครับ ก็ดวงดีนะครับ ดวงดีนะครับ ดวงดีที่ว่า มันจะมีเลขอั้นเยอะนะครับ สำหรับหลักสามนะครับ งวดที่แล้วก็เลขอั้นที่จะเยอะนะครับ แล้วก็ ผมก็ตัดตัดตัดเลย ตัดไอตัวที่มัน อั้นอั้นนะครับ แล้วก็เล่นตัววัดดวงก็ฟุกได้เหมือนกันนะครับ ก็สำหรับงวดนี้แหละครับ ก็ถ้าเกิดตัวไหนมันอั้นนะครับ ก็สามารถเลือกเล่นกันได้นะครับ แล้วก็ เอาไปวิ่งเอาไปรูดก็แล้วแต่นะครับหรือใครชอบตัวไหนก็จัดนะครับแต่ก็วันนี้ยังไม่รู้นะว่าจะอั้นตัวไหนนะครับสำหรับพรุ่งนี้นะครับ ก็เป็นเพียงแนวทางนะครับสำหรับตัวที่ผมชอบนะผมจะให้หนักไปที่หลักเจ็ดนะครับหรือ ใครไม่ต้องเชื่อผมก็ได้นะเพราะว่า ไม่ได้แม่น ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับก็ มาเป็นเพียงแนวทางนะเอาไปเทียบเอาไปดูนะครับว่างวดนี้นะครับ จะมีตัวไหนที่เข้า นะครับที่ เล็งไว้นะครับก็ประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปหวยไทยงวดประจำวันที่สิบเจ็ดนะครับเดือนกุมภาพันธ์หกห้านะครับ ก็คลิปหวยไทยเป็นคลิปแรกนะครับสำหรับการกลับมานะครับก็เอามาลงให้นะสำหรับ ขอบสำหรับคลิปนี้นะครับก็ประมาณนี้นะครับก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมนะครับมาจนจบนะครับก็เฮงๆมันๆนะครับสำหรับหวยไทยนะครับงวดประจำวันที่สิบเจ็ดนะครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมครับสวัสดีครับ